สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชมนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Everest นะครับเป็น 7 ที่นั่งของเรานะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับสำหรับสีเทาไม่ต้องเพิ่มค่าสีแต่อย่างใดนะครับสำหรับในรุ่นของเขานะครับก็จะมีเพียงสีขาวมุกเท่านั้นนะครับที่เพิ่ม 12,000 บาทนะครับและตอนนี้พิเศษเลยเรามีรุ่น Everest Sport นะครับที่เป็น Special Edition เพิ่งเปิดตัวใหม่สำหรับ 2 สีพิเศษเลยนะครับก็จะมีสีบรอนซ์เงินและก็สีขาวมุกนะครับราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1,619,000 บาทนะครับตัวนี้ก็สามารถเริ่มให้ลูกค้าจองเข้ามาเพื่อที่จะได้รับรถก่อนใครได้เลยนะครับเดี๋ยวอันพารับชมเจ้า Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้กันดีกว่านะครับสีเทาแบบนี้นะครับมีการตกแต่งชุด Victor แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับที่เป็นขนาดของเดิมว่าเจ้าตัวรถนะครับมีการตกแต่งอะไรบ้าง และตัวรถมีอะไรกันบ้างเริ่มจากในส่วนของโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะครับอันมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับฟรีชุดแต่งให้รอบคันแบบนี้นะครับหรือแบบที่ 2 ลูกค้าสามารถเลือกดอกเบี้ยพิเศษ 0% 48 งวดได้เลยนะครับก็ถ้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่ก็ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาปรึกษาอันได้เลยนะครับคันนี้นะครับเราเปลี่ยนกระจังหน้าถอดกระจังหน้าเดิมของเขาออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor นะครับมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษรคำว่า Ford แบบนี้เลยนะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของกล้อง 360 องศาก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับด้านบนเสริมความหล่อด้วยไฟ LED 3 ตำแหน่งนะครับที่เป็นแบบสีขาว รวมถึงไฟหน้าของเรานะครับเป็นไฟหน้าที่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้แล้วนะครับหรือไฟหน้าออโต้นั่นเองมาพร้อมโคมแบบ multi reflector ที่เป็นแบบ LED มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันเป็นแบบ LED แบบนี้ให้เลยนะครับ จุดต่อมานะครับสำหรับในส่วนของไฟตัดหมอกเป็นแบบไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้แล้วนะครับพร้อมกับในส่วนของชุดกันชนด้านหน้านี้นะครับเป็นชุดของตัว Victor นะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นตัว Victor ที่เราใส่ครอบทับกับกันชนหน้าเดิมของเขาออกไปห่วงลากจูงมีอยู่ 2ตำแหน่งยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับนี่ครับแล้วก็กล่องเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเป็นกล่องเซ็นเซอร์ของตัวรถที่เป็นตัวบวกแพ็กเกจเราจะได้เซ็นเซอร์เราจะได้ฟังก์ชันเทคโนโลยีของรุ่นท็อปเข้ามาใส่ในรุ่นของ Everest Sport ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศานะครับ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็จะมีระบบนะครับ ช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่มีมาให้ระบบป้องกันการชนนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยครบถ้วนเลย รวมถึงระบบประคองรถให้อยู่ภายในเลนด้วยนะครับ ฝากระโปรงคันนี้เป็นฝากระโปรงแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับทำสีนะครับดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นทรงของตัว Victor นะครับนี่ครับ แล้วก็ล้อแม็กคันนี้นะครับเรามีการอัปเกรดล้อเดิมเป็นอลลอยสีดำนะครับขนาด 20 นิ้ว คันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นของตัว A Vampire นะครับเป็นไลก้านะครับมาพร้อมกับตัวยาง Dicenti Tire นะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นยาง all terrain นะครับสเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะครับ ระบบเบรกของเขาเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับทำให้มั่นใจในเรื่องของการเบรกของตัวรถได้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกรวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำและช่วงล่างของ Everest นะครับทุกรุ่นนะครับเป็นแบบวัดลิงก์ให้แล้วนะครับก็จะได้ในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับการขับขี่เก็บรอยต่อถนนคอสะพานเนี่ยก็เรียกว่าขับขี่ได้นุ่มนวลนะครับผมครีบระบายความร้อนนะครับตัวครอบเขาก็จะเป็นสีดำเงามาให้ครอบกระจกสีดำเงาราวหลังคาสีดำนะครับสำหรับรุ่น Everest Sport มีกล้อง 360 องศาด้านข้างไฟส่องสว่างที่พื้นแล้วก็มี blind spot ที่เป็นไฟสีส้มที่กระจกด้านข้างนะครับตัวนี้ไว้แจ้งเตือนรถในมุมอับและมุมอับขณะถอยหลังด้านหลังของเราเวลาถอยเนี่ยก็มีระบบเบรกให้อัตโนมัติให้ด้วยเบ้ามือจับนะครับเป็นสีดำมี smart keyless ล็อกรถคลายล็อกรถที่ตรงบริเวณเบ้ามือจับได้เลยนะครับกุญแจไม่ต้องหยิบออกมาจากกระเป๋าของเราเลยนะครับล็อกรถตรงเบ้ามือได้เลยชายบันไดแบบเดิมๆนะครับราวหลังคาอย่างที่อ่านแจ้งบอกนะครับสีดำนะครับแบบนี้มาให้เลยจากโรงงานฟิล์มรอบคันเราติดเป็นแบบเกรดเซรามิกให้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีคิ้วล้อด้านหลังนะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันจะอยู่ที่ฝั่งทางฝั่งซ้ายของตัวรถชนิดน้ำมันเป็นดีเซลนะครับตัวนี้ถังน้ำมันจุ 80 ลิตรนะครับ ด้านท้ายนะครับเราจะได้ไฟ LED เต็มระบบแล้วสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับนี่ครับตัวนี้เป็นไฟ LED แบบ Signature นะครับพร้อมอะคริลิกนะครับคำว่า Everest พร้อมโลโก้ Ford นะครับมีในส่วนของเส้นไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับ กันชนด้านท้ายของเราอัปเกรดเสริมหล่อด้วยตัวชุดกันชนท้ายของตัว Victor นะครับคันนี้นะครับเลือกสีนะครับทำสีเทาตัดกับสีดำนะครับเลือกรูปแบบท่อเป็นแบบท่อคู่แบบนี้เลยนะครับนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าแต่งเพียงเท่านี้ก็ลงตัวแล้วสำหรับเจ้า Everest ของเรานะครับไฟกล้องมองหลังของตัวรถนะครับก็มีมาให้นะครับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะรุ่นนี้นะครับเปิดจากตัวรถจากรีโมทรถนะครับเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะครับ ด้านท้ายนะครับตัวเบาะแถวที่3เนี่ยเราพับแบบราบเรียบไปนะครับก็ตัวนี้ยังเป็น manual อยู่นะครับยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่ครับตัวนี้ก็ สามารถ ดึงขึ้นได้นะครับนั่งแถวที่3ได้มีแอร์ตอนหลังนะครับมี power outlet ด้านหลังมีไฟส่องสว่างด้านหลังมาให้เบาะแถวที่2ก็สามารถพับนอนได้เหมือนกันนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ภายในของตัวรถด้านหลังนะครับเดี๋ยวอันพาไปรับชมในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกัน7ที่นั่งของเรานะครับตัวนี้ก็นั่งได้สะดวกสบายนะครับคันนี้เราก็มีวางอุปกรณ์ครับก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าของตัวรถนะครับวางไว้ในตัวรถนะครับมีแอร์ตอนหลังตัวเบาะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับตัวนี้ก็เรียกว่านั่งได้สะดวกสบายนะครับพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับก็กว้างขวางนะครับหลังคาของตัวเขานะครับก็จะทำสีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีออกสีออกเทาครีมนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ภายในฝั่งผู้ขับขี่นะครับก็จะมีในส่วนของกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงให้แล้วมีช่อง USB นะครับไว้เสียบด้านหลังได้เลยนะครับมีในส่วนของหน้าจอขนาดใหญ่ 12 นิ้วนะครับแบบนี้ให้เลยนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแท่นชาร์จไร้สายพร้อมช่อง USB นะครับเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับปรับโหมดการขับขี่ก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็มี ปุ่มเปิดปิดในส่วนของเสียงเซ็นเซอร์นะครับเพราะรุ่นของเรามีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนทางด้านหน้าและก็ด้านหลัง ตัวเบาะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับนี่ครับได้ไฟฟ้ามาใช้ได้เลยนะครับ8ตำแหน่งนะครับนี่ครับระบบไฟของเรานะครับสามารถปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ตัวสตาร์ทเป็น push start หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าพร้อม cruise control นะครับสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้เลย Adaptive Cruise Control นะครับ LIM ก็มีมาให้นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับเรียกว่าเทคโนโลยีครบถ้วน เหมาะสมกับการเป็นรถครอบครัวนะครับหรือว่าใช้ขับขี่ประจำในเมืองและก็นอกเมืองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับ 7 ที่นั่งของเรา Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้ยังไงก็ฝากเจ้า Everest Sport นะครับสีเทาคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับถ้าลูกค้ามี plan ที่อยากจะใช้รถนะครับ7ครอบครัวนะครับยังไงก็ทักมาปรึกษาอั๋นได้เลยนะครับที่เบอร์ 0850555985 นะครับอาจจะแนะนำการออกรถรวมถึงสไตล์การตกแต่งและก็โปรโมชั่นต่างๆให้ลูกค้าเข้าใจนะครับง่ายๆเพียงแค่โทรเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ